สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนล คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลสรุปแนวทางอาจารย์และสำนักใดที่เพิ่นให้เฮาเข้าเนาะจ้าพี่น้องเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางงวดวันที่สิบหกเมษายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีกะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะผู้ใดโชคดีผู้ใดหมานแน่กะคอมเมนต์เขามาบอกยายไพศรีนำเด้อจ้ะงวดนี้ยายไพศรีบ่หมานจ้ะบ่ได้ค่าเน็ตเลยงวดนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะกาเสียดายจ้ะแอดสตางค์วัดใจลางเพิ่นมาสวยมากจ้ะพี่น้องจ้ามากบ่ายสามก็เลยบ่ลงให้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาแล้วก็บ่ทันก็เลยบ่ลงให้เนาะจ้ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าเลขเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์สำนักที่เพิ่นให้เข้าเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้แนวทางเพิ่นบอกว่าบ่ต้องถามว่าอันใดแท้อันใดปลอมว่าซั่นแอดนาเพิ่นจับเพิ่นฟาดให้เฮาผิดเนาะจ้ะเพิ่นฟาดเพิ่นมาให้มาแล่นบนเจ็ดกับแปดแต่เพิ่นไปฟาดเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่ฟันแปดเนาะจ้ะพี่น้องถ้าเพิ่นฟันแปด ก็มีโอกาสเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นฟันโตผิดเนาะจ้ะก็ไว้ตามต่องวดวันที่สิบหกเนาะจ้ะพี่น้องไว้จะตามต่อวันที่สิบหกเมษายนว่าแอดนาเพิ่นจะฟาดอีหยังมาให้เฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นก็บ่หลายโตเนาะบนคือบนล่างคือล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เข้ามานี่ สามงวดติดแล้วค่ะว่าสั้น งวดนี้งวดก่อนเพิ่นก็ให้เข้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะงวดก่อนเพิ่นก็ให้เข้าให้เจ็ดหกออกหกเจ็ดแล้วก็สามตัวหนึ่งหกเจ็ดคู่โต๊ดงวดนี้เพิ่นให้จ้ะพี่น้องจ้า ต้นเน้นเพิ่นขึ้นหนึ่งแปดเลยจ้ะสามตัวหนึ่งหกหนึ่งแปดออกตรงๆเลยเนาะจ้ะจากแนวทางนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยออกตรงๆเลยเนาะจ้ะ งวดก่อนเข่าโตดเนาะจ้ะโตดสองตัวบนและสามตัวบนเนาะจ้ะงวดนี้เข่าตรงตรงสองตัวบนและสามตัวบนเลยเนาะจ้ะจากแนวทางนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะจ้ะพี่น้องเอาไว้ตามต่อว่าสิบหกเมษาเพิ่นให้อีหยังมากับพยายาม จำข้อมูลซอยกันเนาะจ้ะจากแนวทางนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าตีเล็กสิบบนเนาะสั่นเพิ่นให้ แปดหนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องมาหลักสิบคือหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าหลักร้อยว่าสั่นแอดสิบเก้าอันนี้ก็เข้าดีตะนายจ้ะพี่น้องจ้างวดที่แล้ว เพิ่นให้แปดเนาะจ้ะงวดนี้ให้หกมาอีกเนาะจ้ะอันนี้คือยายไพศรีลงให้เบิ่งกะเอาไปเอาอันรูปภาพเก่าที่ว่ายายไพศรีเอาลงให้เบิ่งล่ะ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าอันใดอาจารย์ท่านใดเพิ่นให้เข้าบ่แม่นว่าเลขออกแล้วจั่งเอามาแก้ตัวหนังสือยายไพศรีบ่เคยแก้ตัวหนังสือเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็คืออันใดเข้ายายไพศรีก็บอกว่าเข้าเนาะจ้ะเนาะก็ เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะจ้ะก็เอามาให้เบิ่งแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะอันนี้คือเข้าอีหลีหลักร้อย บนของแอดสิบเก้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวยเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเข้าเนาะจ้ะพี่น้องสามตัวเพิ่นผิดตะหลักร้อยเนาะจ้ะเจ็ดหนึ่งแปดว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นจับคู่ข้างเทิงเพิ่นเข้าหนึ่งแปดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจากแนวทางอาจารย์ยุทธนาพารวยเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้หวยชุมแพว่าซั่นจ้าเพิ่นจับเพิ่นก็เข้าหลายคู่เนาะจ้ะแต่เพิ่นจับเลขผิดซื่อๆงวดนี้เพิ่นเข้าคู่โต๊ดเนาะจ้ะหกแปดหนึ่งแล้วก็เพิ่นเข้าแปดหนึ่งก็เข้าคู่โต๊ดข้างเทิงคือกันหวยชุมแพเพิ่นมีหลายสูตรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางคันมักแนวทางหวยชุมแพเวลายายไพศรีเอามาลงหรือว่าเอามาเดบอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางไว้ถ้ารวมๆกันเบิ่งว่าสูตรไหนคล้ายๆกันเนาะจ้ะจากแนวทางหวยชุมแพเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่แอสตางจ้าเพิ่นมาสวยมากจ้าพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยหลายๆบ่ได้ลงให้เบิ่งหลักวัดใจหน่วยล่างศูนย์กับเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าก็เลยบ่ลงให้เบิ่งเพิ่นมาสวยมากเนาะจ้ากะบ่ายสามเนาะจ้าพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไว้ตามต่อจางหัวหน้าเธอเพิ่นถ้าเพิ่นลงให้เฮาเร็วกว่านี้เนาะจ้าพี่น้องก็อย่าไปสิก็รอแล้วรออีกก็บ่ได้เป็นอันเฮ็ดงานเนาะจ้าพี่น้องถ้าเพิ่นสิมาก็เลยบ่ลงให้เบิ่งลงก็คือว่าทันดอกเนาะจ้าพี่น้องบ่ายสามแล้วเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี อย่าไปสิสู่ขู่สู่คนหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางอันนี้เป็นโพสต์โพสต์รูปให้เนาะจ้าพี่น้องแอดวันชัยโพสต์รูปให้ อันนี้ คันบ่ได้โพสต์รูปให้ก็แสดงว่ายายไพศรีลงทางเพจเนาะจ้ะเพิ่นให้มาแปดหนึ่งเนาะจ้ะเขาออกเขาตกกลับข้างเทิงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะออกหนึ่งแปดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า อันนี้เด่นบนล่างเพิ่นให้หนึ่งแปดเนาะจ้ะจากแนวทางเด็กตากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางลุงเสริมน่าจะลงให้มื้อเช้านี่เนาะจ้ะคู่โต๊ดบนว่าซั่นเข้าหนึ่งแปดตรงๆเลยเนาะจ้ะจากแนวทางคู่โต๊ดบนลุงเสริมเนาะจ้ะ ต่อไปจ้าอันนี้วิ่งบนกับวิ่งล่างมื้อเช้าลงให้มื้อเช้านี่เองเพิ่นฟันมามื้อเช้าเนาะจ้ะจากแนวทางรัชนกมีโชค ข้างบนเพิ่นฟันผิดเนาะจ้ะเพิ่นฟันหาเพิ่นให้หากับแปดแต่เพิ่นฟันหา แต่มาตรงกันที่แปดข้างล่างเพิ่นฟันถือเนาะจ้ะหลักหน่วยล่างพร้อมเพิ่นให้เนาะจ้ะจากแนวทางรัชนกมีโชคแต่ว่าหลักสิบเพิ่นบ่มาเนาะจ้ะ เพิ่นฟันหลักหน่วยล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคือศูนย์ว่าซั่นเข้าหลักหน่วยล่างเอาไว้ตามต่อสิบหกมีนาเนาะเอ้ยสิบหกเมษาเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้ลงมื้อเช้าคือกันจ้าสายโสดว่าซั่นจ้าแปดหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องออกตกกลับเนาะจ้าออกหนึ่งแปดเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ก็ลงมื้อเช้ามาแล้วว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอ่านชื่อเพิ่นบ่ออกดอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษผู้ใดอ่านชื่อออกก็คอมเมนต์เข้า มามาบอกยายไพศรีนำเด้อจ้าคันยายไพศรีกำลังสิอ่านอยู่อ่านว่าพาวีบ่หรือว่าอิหยังก็ขอโทษขออภัยคันอ่านผิดเนาะจ้ะห้าหนึ่งแปดว่าซั่นเน้นๆหนึ่งแปดบักคักบักแน่จ้ะพี่น้องจ๋าเกือบเข้าสามโตเนาะจ้ะแต่ว่าโตเน้นเน้นเน้นคักๆคือหนึ่งแปดทางเทิงไว้ตามต่อจ้างวดหน้าจำซื้อไว้ซื้อกันซอยกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ก็ลงมื้อเช้าคือจันจ้าแอดมินโยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นบนหนึ่งกับแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า หกแปดหนึ่งว่าซั่นพี่น้องสองตัวกับแปดหนึ่งเข้าตัวกลับเนาะจ้าพี่น้องเนาะเข้าตัวโต๊ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเข้าตัวโต๊ดทั้งสองตัวและสามตัวเนาะจ้าจากแนวทางแอดมินโยว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอาจารย์บอบ่อแก้วเพิ่นให้มาเนาะจ้าสามหนึ่งแปดว่าซั่นพี่น้องครับเข้าแต่หนึ่งแปดสองตัวเพิ่นเนาะจ้าจากแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วว่าซั่นเข้างวดนี้อาจารย์บอบ่อแก้วเข้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเรียนของยายไพศรีจ้าพี่น้องจ้ายายไพศรีบอกแล้วว่าเลขดับยายไพศรีเอาอยู่ค่ะอีหลีเนาะจ้าแต่ว่าดับทนเด่นให้เลือกเด่นแต่ว่าก็ยังบ่มั่นใจเพราะว่าดับทนเด่นเนาะยายไพศรีจะเว้าอยู่ตลอดเนาะจ้าพี่น้อง แลนทางเทิงแปดมาจ้าพี่น้องจ้าเอาไว้ตามต่อเนาะจ้าจากแนวทางเลขวิ่งยายไพศรีเนาะจ้าพี่น้องถ้ารอเบิ่งว่าเลขดับยายไพศรีเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาจังเว้ากันใหม่เนาะว่ายายไพศรีเฮ็ดหยังแต่ว่าเลขเลขวิ่งเอาไว้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องเอาเลขดับไปก่อนเนาะจ้างวดนี้ยายดับยายไพศรีก็เอาอยู่จ้ะดับสามล่างเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าซองแดงจ้าพี่น้องจ้าซองแดงเลขวิ่งซองแดงยายไพศรีจะ ชอบบอกว่าเลขวิ่งซองแดงเพิ่นจะเข้าเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เจ็ดงวดนี้เพิ่นให้แปดเข้าตั้งแปดแต่เพิ่นฟันเจ็ดหนึ่งบ่ออกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางสอนอโพดำว่าซั่นโครงสร้างสองตัวบนล่างจ้ะพี่น้องจ้ามาหนึ่งศูนย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเข้าหนึ่งศูนย์ตรงๆเลยมาตะข้างล่างข้างเทิงบ่มาเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าคู่โต๊ดบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าของน้องเฟ่เข่าเนาะจ้าพี่น้องเข่าหกแปดกับหกหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางคู่โต๊ดบนของน้องเฟ่เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าไอ้หม่ำจ้าไอ้หม่ำกับเซียนทาไส้จ้าพี่น้องจ้าเขาอีกแล้วเนาะไอ้หม่ำบอกว่า ขอโทษตัดผิดจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ยายไพศรีลงให้งวดที่แล้วเข้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะเขาให้เจ็ดหกออกหกเจ็ดเนาะจ้างวดนี้เข้าตรงๆเลยเนาะจ้ายายไพศรีสิพยายามหามาให้เนาะจ้า ซอยเว้าเนาะจ้าสามคู่โตดข้างเทิงสามคู่สองตัวข้างบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะยายไพศรีสิพยายามยายไพศรีหูจักอยู่เพิ่นซื้อหยังสิพยายามเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องอันนี้เพิ่นเข้าดีอีหลีจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เข้าหนึ่งแปดเพิ่นให้มาแค่สามคู่เนาะจ้าพี่น้องอยากให้มีโชคนำกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขติดบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่านาคิ นาคิโนว่าซั่นเลขติดบนงวดที่แล้วเข้าเจ็ดกับแปดคู่โตดเนาะจ้างวดนี้มาสามโตเลยจ้าพี่น้องหกหนึ่งแปดว่าซั่นจ้าเลขติดบนของเพิ่นเนาะจ้าเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปจ้าอันนี้แอดแมงปอของแท้มีรูปเพิ่นมาพร้อมเนาะจ้าอันนี้แนวทางของแอดแมงปอของแท้ เพิ่นบอกว่าสองตัวบนล่างเข้าหนึ่งแปดตรงๆเลยเนาะจ้าเพิ่นเฮ็ดดอกจันไว้พร้อมคือตัวเน้นของเพิ่นเกือบเข้าสามตัวสามตัวเพิ่นให้สี่หนึ่งแปดแต่บ่เข้ามาเข้าเพิ่นตัดสองตัวบนล่างเนาะจ้าตัวเน้นของเพิ่นพร้อมเนาะจ้าจากแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดใบไม้จ้าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหายายไพรสีก็ลงให้เบิ่งใหม่เมื่อวานนี่เนาะจ้าพี่น้องจ้าแอดใบไม้เพิ่นให้เข้าโตโตสองบนเอ่อสองตัวบนล่างเพิ่นเนาะจ้าให้แปดหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้า ออกตัวกลับแล้วก็เด่นแปดพร้อมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางของแอดใบไม้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของอาจารย์พีรพัฒน์ว่าซั่นข้างเทิงเด่นบนกับเด่นล่างเด่นบนมาหนึ่งเนาะจ้าสามตัวมาหนึ่งตัวเขาหนึ่งเนาะจ้าออกหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดเข้าสองตัวพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆหกหนึ่งแปดข้างล่างก็มาสองตัวคือกันจ้ามาหนึ่งศูนย์เลยจากแนวทางเลขแลนของอาจารย์พีรพัฒน์บนกับล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ สีนี่ออกดีเลยเนาะจ้าสีเหลืองแต่ว่าขอขอโทษขออภัยยายไพรสีบ่รู้จักชื่อเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องงวดก่อนมาเจ็ดเนาะจ้างวดนี้มาข้างล่างเนาะจ้างวดนี้มาข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องมาศูนย์กับหนึ่งเลยเนาะจ้ามาทั้งหน่วยทั้ง ทั้งหน่วยทั้งสิบ ล่างเลยเนาะจ้าพี่น้องแต่แล้วก็ขึ้นข้างเทิงตัวหนึ่งคือหลักสิบบนมาทั้งสิบบนสิบล่างหน่วยล่างว่าซั่นจ้างวดนี้เลขคงที่ของเพิ่นเอาไว้ตามตอนต่อไปแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แม่สุรีว่าซั่นยายไพศรีเพิ่งจะลงให้ยายไพศรีเห็นเลขลาวเพิ่นออกตำลาวเพิ่นออกยายไพศรีก็เลยลองเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งจ้าว่างวดนี้เพิ่นสิเข้าอีหลีแต่เพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องฟันหนึ่งหนึ่งศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางแม่สุรีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าแอดสตางค์ว่าซั่นหลักหน่วยบนพี่น้องจ้าเข้าเนาะจ้าพี่น้อง หลักหน่วยข้างเทิงของแอดสตางค์เข้าแปดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ สับทวีคูณว่าซั่นจ้าหลักหน่วยข้างเทิงมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าแปดหลักหน่วยข้างเทิงทรัพย์ทวีคูณเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของ แอด เค อี ว่าซั่นจ้า เด่นสองร่องหนึ่งแต่ว่ามาตัวร่องจะมาหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของ เอส เค อี ข้างเทิงเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้รัชนกมีโชคว่าซั่นเพิ่นสรุปสามโตมาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะสรุปสามโตบนล่างมาให้เบิ่งว่าซั่นข้างเทิงเพิ่นเน้นที่สุดคือหนึ่งแปดจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางรัชนกมีโชคเฮาบ่เอาสามโตมาให้เฮาเบิ่งเนาะจ้าแต่ว่าข้างล่างเพิ่นเน้นเก้าศูนย์แต่ออกหนึ่งศูนย์เนาะจ้าเพิ่นจับพลาดเนาะแต่ว่าเพิ่นเน้นๆห้าหนึ่งแปดเกือบสามโตเดี๋ยวงวดหน้ายายไพศรีจะตามเพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะจากแนวทางรัชนกมีโชคเพิ่นสองโตเพิ่นให้มาแค่หนึ่งแปดกับสองแปดเท่านั้นเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทาง ข้างเทิงของรัชนกมีโชคแต่ว่าเพิ่นฟันหลักหน่วยคือแปดเนาะจ้าของรัชนกมีโชคเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าแต้มร่วมรางของอาจารย์เอกสิทธิ์จากงวดที่แล้วเข้าสามตัวเดียวจ้าซั่นงวดนี้มาสองตัวเลยจ้าแต้มร่วมหนึ่งกับศูนย์เนาะจ้าพี่น้องมาสองตัวเลย ต่อไปจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลข ชนกันมาทุกงวดว่าซั่นจ้าพี่น้องงวดที่แล้วงวดที่แล้วเข้า งวดที่แล้วเพิ่นเข้า แปดเนาะจ้ะแปดมาหลักร้อยพี่น้อง งวดนี้มาหนึ่งกับหกข้างเทิงแล้วก็มาหนึ่งข้างล่างพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางชนกันมาทุกงวดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดแทนของแอดแทนใบแรกบ่เข้าเนาะจ้าพี่น้องใบที่สองหนึ่งแปดตรงๆเลยเนาะจ้าแนวทางของแอดแทนบนล่างแลนหนึ่งหนึ่งแปดตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้สองตัวว่าซั่นจ้าสองตัวเทิง งวดก่อนยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งกับเข้าเนาะจ้าจากแนวทางของนักรบอิสระเลขสี่คู่จ้าพี่น้องจ้าเข้ามาหลายงวดข้างเทิงงวดนี้เข้าคือเก่าจ้าพี่น้องหนึ่งแปดจ้าจากแนวทางของนักรบอิสระว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าฟ้าหลังฝนคนละฝันว่าซั่นจ้าสรุปข้างล่างให้หนึ่งศูนย์เนาะจ้าพี่น้องให้ศูนย์หนึ่งออกตัวกลับออกตัวเด่นเพิ่นพร้อมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าหลักหน่วยบนว่าซั่นรัชนกมีโชคหลักหน่วยเทิงข้างบนงวดก่อนให้เจ็ดจ้างวดนี้เพิ่นให้แปดเนาะจ้ารัชนกมีโชคเฮาถ้าตามต่อว่าหลักหน่วยข้างเทิงเพิ่นให้อีหยังโหลดโหลดเลยพี่น้องจ้าโหลดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าซั่นสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่แล้วให้ศูนย์กับหนึ่ง มาศูนย์เนาะจ้าออกศูนย์สามงวดนี้ให้เก้ากับศูนย์มาหนึ่งศูนย์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแอดพอละเด่นเนาะจ้าพี่น้องพอละเด่นว่าซั่นแปด มาได้ทุกหลักว่าซั่นจ้าพี่น้องมาได้หลัก หลักหน่วยก็ได้หลักสิบก็ได้หลักร้อยก็ได้ตกลงอยู่ที่หลักร้อยเนาะจ้าแปดเนาะพี่น้องเนาะกพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังที่เป็นกำลังใจให้ยายไพศรี ทุกมื้อทุกเว็นเนาะจ้าพี่น้องก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าคันว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า